มาเบิ่งอันไฮ่นาที่ยายใสดำสองมือที่แล้วพี่น้องเอาน้ำเอาน้ำออก สูบน้ำออกแล้ว สิบกซ้ำใดพี่น้อง เออบกแล้วพี่น้อง ลดแล้วน้ำนี่แหละ ไฮ่นา ไฮ่นาดำสองมือที่แล้วพี่น้อง ฝนตก น้ำมันก็เลยมาท่วมบัดที่นี่ก็เลย อ่ะ เห็นแล้วบัดที่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นต้นข้าวแล้วจ้า ให้เขา ได้เห็น นี่เห็นบ่ น้ำ แต่ก่อนน่ะบ่เห็นเด้พี่น้อง บ่เห็นหดต้นข้าว พอดำใหม่ๆนี่เราต้อง เอาน้ำออก เนี่ย ร่องรอย ร่องรอย เรือน้ำเต็มเบิดบ่เห็นหนยอดข้าวนะพี่น้องสองมือที่แล้วนะ มันบ่ลดเนี่ยต้องดูดออกทั้งผุนพูนสูบออกทั้งผุนพี่น้อง พูน เห็นตั้งแต่อันรถ ไถเดินตามตั้งอยู่ทั้งคู่ เนี่ยกับขาวจากภาคอยู่แต่ก่อน ให้หน้าสามไห้ลาง บาดนี้ลดแล้วเออมีแห้งแน่บัดที่นี่ ค่อยเขาอันเขาเข้าอันนี้ซะก่อน โอ้ย ฝนมาอัน ตกใส่ ดำใหม่ๆ มันสิลอยขึ้นน้ำน้ำเลยนะพี่น้อง ถ้าเฮาอันดำใหม่ๆอ่ะฝนมาตกแล้วมันสิฟูขึ้น เนี่ยเห็นบ่เขาก็สิเอาน้ำออกเดี๋ยวเขาก็สิเงย ก็สิเงยขึ้น หักเบิดได้พี่น้องมึงเนี่ย เพิ่นน่ะ มันสิจังได้บัดที่นี่ เพิ่นน่ะ ส่วนสิเงยคอขึ้นได้ เขาก็ได้ สิได้กินบ่น้อเนาะ ฝนก็ได้ฝน มาดองมาแดงเนี่ยโอ้ย เขาล่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โดดน้ำออก เขาก็แห้ง คันฝนบ่มาตกใส่อีกนะก็สิมีแฮงอยู่ดอกจักอาทิตย์หนึ่งนี่ ข้าวก็สิเขียวๆขึ้น โอ้ยมาลองมาแลง ซ้ำเติมคัก นี่คลองนะพี่น้องกระโดดออกก็ยุบลงจักหน่อยละนี่คลอง คลอง คลองรองรับน้ำแล้วก็สิดูดออกจากคลองไปคลองสาธารณะมุมทั้งพูนพี่น้อง ออกไปทางป่าพุ่นละมันปีคลอง ดำนาแล้วปึ๊บ กลางคืนมาตกวันนี้ ตกอยู่สองคืนพี่น้องจนท่วมเบ็ดแลดเลยท่วมหมดคันเทนา นี่ดูดสูบน้ำออกเด้พี่น้องสูบออกแล้วนี่เนี่ยได้ซ้ำนี่ล่ะเนี่ยให้นี่ เออล่องลอย ล่องลอยน้ำ ข้าวก็หักงอกันเบิดเลย เพราะว่ามันบ่ทันละได้ข้ามคืนนะเพราะ ดำนาแล้วปึ๊บฝนจั่งใดจั่งตกปั๊บโลด เนี่ย โอ้ยจั่งใดเนาะ จ้าแค่นี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ